สวัสดีจ้าพี่น้องพบปะกันคือเก่าค่ะ พี่น้องจ้าอืมอืมพาเต่ายายมาเลาะให้เลาะหน้าเด้อพี่น้องเด้อมาเลาะน้ำไห้น้ำหนาจักสิว่าพอหยังล่ะก็สิหาอันนั้นล่ะพี่น้องเอาอันนั้นล่ะพี่น้องจ้าอืมหาอยากหากินเฮาเนาะอะไปเบิ่งเฒ่ายายจ้ะเพิ่นสิได้หยังมื้อนี้
นี่เอาบ่ได้หรอก
นั่นเด้บ่มีกบบ่เป็นบงพงไว้ได้แหม
กบไง
โอ้
อ่ะออกบ่
ก็นั่นดิ <laughs> เป็นแงงกันว่าโอ้ยตัวตรงตรงจังบ่เลิกกันนะแม่
บอกเลิกไปเลิกไปสู่สอง
บ่เลิกแต่ว่าหินหลาย
ยังจะคิดถึงมันบ่คือบ่มีจริง
เอาแม่กามมันอ่ะโอ้ตัวงามเลยพอดีเลยมาเบิ่งแหน่โอ้ยตัวสี
กับปูแม่
ปูแม่สวยๆ
เด้
เออ
อืม
อืมโอ้ไปใส่แล้วพี่มันมันตัวเจ้าไอ้ลงไปผุ่นพี่มันขึ้นมาพงพี่
เห็นตัวบ่
เอาก็เห็นตัวเนาะโคโลอยู่นี่ดิ
เอา
ตัวไอ้เจ้าลงไปผุ่น
แงงอยู่บ่ว่าแม่นหูหยังบ่
อ่ะ จะจักแล้วไม่สิหุ่นว่าจัง
เบิ่งเบิ่งก่อน
เออมีอีกตัวหนึ่งเจ้ายายว่าถือกับพี่น้องจ๋า
มันจับมันน่ะบ่โอ้บ่ทันเบิ่งมันจะสิมีปุ่นสิ
เอามาโอ้ตัวแม่ได้ตัวผู้
แหม
อุ้ยเจ็บแผลแล้วเห็นตุนตื่นยุบเด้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 ถึงแล้วนี่เออนี่เลยโอ้ซับอีกซะนะ
แม่นบ่ โอ้นี่
เออไข่อยู่ตอนบ่ได้
อืม
เออตัวงามตัวละพี่น้องโอ้มี
ว่า
ปูเมียจ้ะ
ผู้ใหญ่ก็ตัวงามนี่นะ
เออพอดีกลองเลย
โอ้ยคิดหอดที่หน้าผมบ่
เจอแล้วอ้าว <laughs> บ่ได้งามซ้ำเจ้าจ้ะเมียมาเด้อพี่น้องมาพูดกับปูพี่น้องน้ำกันหาเขียดก็บ่พอหาหยังก็ได้หยังหยังพ่อก็เอาอันนั้นล่ะพี่น้องจ้า
โอ้ย
เอาอะไรอะแม่เจอแล้ว
แก่นบ่ โอ้อีแม่เอ้ยมันคือเฮ็ดคือบ่ตั้งให้มันเที่ยงบัดเนี่ย
อืมพี่น้อง ปูแม่
จักปูแม่ตาย
ไข่ดอกพี่น้องให้นี่บ่เลิกปานใดค่ะพี่น้อง อืม อ่าเนี่ยเอาไปกินแล้ว
นี่วางหันในสองหลุมสอง
ฮะ
เกณฑ์หิน
แดงก็ลงไว้เลย
บ่เลิกเด้อกับปูสายนี่
กระปูให้ดี
เออ ขันมาทางนี้กูแนมเห็น
อ่าให้ทีผู้ดำเนินจองก็ทยายมาจกค่ะช่วงที่ว่าน้ำบกใหม่ๆอ่ะพี่น้องอะไรล่ะให้เดียวกันเนี่ยค่ะพี่น้องเด้เออ มันคือบ่สอนสามสอนสี่คืออีหยังวะ
เอา
<laughs> ปูยามนี่หากินยากเด้อพี่น้องเด้อ ไม่กี่ไม่กี่กัน คุยเดียว โอ้หนีมือเลยเนี่ย
ตัวพอดีหรองพอดีหรอง พอดีหรอง
พี่น้องเอาใหญ่คุดขึ้นแบบโอ้โหโต โอ้ยมาตื่นก็ตื่นโพดนี่ โอ้
ตื่นก็บ่บอกไผ นี่
มาโอ้ตัวงามเลย
นั่นไง
ตัวปูสมพอมันเลิก
ตัวผู้
แต่ว่าบ่เลิกซ้ำของข่อยดอกแม่
เออ
เห็นแล้วก็น่าสิขึ้นมาเนาะ
บ่ตัวใหญ่เลย
เออ <laughs> คือเจียวแท้นะ
ออก เอ้าลูกกัดบ่ปล่อย
เอามา ตื่นตื่นมาตื่นก็ตื่น โพด
ตัวนี้มันเป็นตัวอะไร เอ้า
อ๋อ
เอ้า หน่อยเกิน
บ่น้อยแล้วพอดี
แต่ว่าพอดีดอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่ใหญ่กว่านี้
นี่กระปูเมีย
หน่อยมันก็กินเนี่ยนะ ตัวจำกันแล้วก็
อืม บ่ใหญ่บ่เนาะ
แกงแกงบัว
เออ
สุดมากเลย
ได้แล่นกันแล้ว
เอา
โอ้ยมันก็บ่ลงข่อยก็บ่ไปเอา อืมแม่เดียว
เอา
เอ้า แบบตื่นตัวนี้
บ่มันสวยบักสูงบ่มันสิเลิก ก็บ่เลิก
แม่น
อุ้ย แดนกูตุยกูตุย ตัวใหญ่แห้งหลาย
มาไล่มา อืม
แดนกูตุยกูตุย
เออ อ่าพี่น้องจ้า เข้าไปสรุปกันเลยพี่น้องผลงานของเฮาสิได้กินได้ยากบ่เนาะพี่น้องเนาะอ้าวผลงานของเฮาค่ะพี่น้องนี่ กระปูโอ้ยได้อันดองอยู่พี่น้องนี่
ลองหนึ่ง
อ่า ได้บ่ดองหน่อยนึง อาจจะพี่น้องจ้าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เด้อเอาไปเทน้ำใช่มัน